ผิวหนังของเราอาจจะเป็นคนที่มีโอกาสเกิดผิวแพ้ง่ายหรือเป็นผิวแพ้ง่ายอยู่เดิม การที่เราโดนน้ำโดนสารเคมีบ่อยๆทำให้เกิดการเกิดโรคขึ้นมาในที่สุด บวมแดงคันมากตุ่มน้ำใสนำมาก่อน พบบ่อยมากๆ และเป็นผื่นแบบเรื้อรังก็คือผื่นแพ้ที่บริเวณมือค่ะ ซึ่งเป็นผื่นเรื้อรังชนิดหนึ่งที่รักษายาก แล้วก็มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของคนไข้ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่องที่เราพบบ่อยมากๆ และเป็นผื่นแบบเรื้อรัง ที่จะพูดถึงก็คือผื่นแพ้ที่บริเวณมือค่ะ ซึ่งเป็นผื่นเรื้อรังชนิดหนึ่งที่รักษายาก แล้วก็มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของคนไข้ค่ะสำหรับการวินิจฉัยนะคะ เราสามารถดูจากอาการของคนไข้ได้ค่ะ ในช่วงแรกอาการของคนไข้ก็คือจะเป็นลักษณะของบวมแดงคันมาก ตุ่มน้ำใสนำมาก่อนค่ะ แล้วพอเป็นเรื่อยๆ ต่อเนื่องไปในช่วงหนึ่งผื่นก็จะเริ่มหนาขึ้น ตุ่มน้ำที่มีอยู่นั้นก็จะเริ่มแห้ง แล้วก็กลายเป็นสะเก็ดลอกออก หรืออาจจะถูกกระตุ้นเรื่อยๆ กลายเป็นผื่นหนาที่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เกิดการแตกแยกของบริเวณมือทำให้มีการเจ็บและแสบมากขึ้น สาเหตุของการเกิดโรคบริเวณมือเกิดผื่นแพ้ที่มือเกิดจากอะไร อันที่หนึ่งก็คือปัจจัยการกระตุ้นค่ะ การที่เราโดนน้ำโดนสารเคมีบ่อยๆทำให้เกิดการเกิดโรคขึ้นมาในที่สุดค่ะ ร่วมกับลักษณะผิวหนังของเราอาจจะเป็นคนที่มีโอกาสเกิดผิวแพ้ง่ายหรือเป็นผิวแพ้ง่ายอยู่เดิมค่ะสำหรับการรักษาผื่นแพ้ที่มือนะคะ จะต้องประกอบกันด้วยหลายๆ ปัจจัยเพื่อช่วยให้การคุมโรคได้ดี อันที่หนึ่งคือการเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะคะ เลี่ยงสารเคมีที่เราแพ้ระคายเคือง เลี่ยงการโดนน้ำบ่อย อันที่สองคือเน้นบำรุงผิวที่มือเพื่อให้แพ้ยากขึ้นนะคะ อันที่สามคือการใช้ยาอย่างถูกต้องเหมาะสม ทั้งยาทายากินและอาจจะใช้ยาฉีดในช่วงแรกค่ะสำหรับการใช้ยาทาเนี่ยใช้ต่อเนื่องอยู่แล้ว ค่อยๆ ปรับตามความหนาของผื่น ส่วนยากินคนไข้ต้องใช้ยาขนาดไหนใช้ยาตัวไหนขึ้นอยู่กับรอยโรควินิจฉัยโดยแพทย์นะคะ การรักษาผื่นแพ้ที่มือเมื่อเกิดโรคแล้วเนี่ยโอกาสที่จะหายเป็นปกติ จะต้องใช้เวลาในหลากหลายเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นการรักษาต้องรักษาต่อเนื่องค่อยๆ ปรับยาจนกระทั่งผิวเป็นปกติได้นานพอ แล้วเขาก็จะกลับมาเป็นผิวปกติได้ในที่สุดค่ะ การรักษาอย่างต่อเนื่องดูแลอย่างถูกวิธีจะช่วยทำให้ผิวกลับมาเป็นปกติได้ และคนไข้ก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ